สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบ สี่ครับพี่น้องเนาะยี่สิบสี่ กันยายนหกสิบเจ็ดครับคลิปนี้จะไปออกอากาศวันที่ยี่สิบห้าเด้อครับพี่น้องครับช่วงเช้าครับพี่น้องเนาะครับสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับผม เสียดายครับพี่น้องเนาะบ่หัน หาบ่มาครับผมพอเด่นหาแต่ว่าในส่วนเหล็กติดบนรางกับ เข้าครับพี่น้องเข้าที่ อ่า เจ็ดครับผม เข้าที่เจ็ดครับแล้วก็ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ เลขออก เจ็ดศูนย์สาม สองเจ็ดครับผม ครับเลขพอกับเขาเลขติด บนล่าง ศูนย์กับเจ็ดครับ ในส่วนเลขเด่นหาหลุดครับพี่น้องเนาะเป็นที่น่าเสียดายครับบางสันก็ น่าจะเข้าถึง สองตัวครับผมสองตัวบนล่างก็ว่าได้ครับเพราะว่า ศูนย์กับติดบนของพอครับผมสูตรเข้าบนแล้วก็เจ็ดกับลงล่างครับพี่น้องเนาะเลขติดบนล่าง เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องไป ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับสำหรับเลขรัฐบาลไทยกับพ่อกับลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องที่เก่ามาเชียร์ครับผมเลขความฝันพ่อไพบูลย์ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อไพบูลย์งวดวันที่ยี่สิบห้ากันยายนหกสิบเจ็ด นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเอาครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ลาวพัฒนามันบ่เก่ามาเชียร์
แม่นครับพ่อลาวพัฒนา
ครับสวัสดีครับนำเชียร์พารวยครับผม
ครับพ่อไทยลงแล้วนี่พ่อ ไทยลงไปแล้ว
ครับครับครับ
เด็กฝันลงไปแล้วครับผม วันนี้ก็มา ตามลาวพัฒนาต่อแล้วพ่อ หมวดว่างหันกัด โอ้เขาเลขติดบนรางนี่พ่อศูนย์กับเจ็ด ครับ
แม่นครับติดบนรางนำเชียร์พารวยบนรถหรอกครับ
ครับ
ไอ้ มื้อนี้มื้อวันที่ยี่สิบห้านี่เนาะวันพุธนี่เนาะ
ครับผม
พ่อยใส่สูตรใหม่น้ำเด้อ
ครับ
เอ่อสูตรใหม่สามโตสูตรเก่าได้สามโตงวดนี้
ครับพ่อ
งวดที่แล้วพ่อล่องส้นกันเบิ่งสูตรสูตรใหม่กับสูตรเก่าสูตรเก่ามันศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าเนาะ
ครับ
สูตรใหม่มันได้ศูนย์สามเจ็ด สูตรใหม่งวดที่แล้วได้นี่
ครับผม
ส้นกันศูนย์กับเจ็ด นี่ล่ะมาทั้งบนทั้งล่างเลยมามามาบนเจ็ดล่างเนาะ
อืม ครับผม
เอาครับงวดนี้ครับสูตรเก่าดั้งเดิมที่บ่หลุดจักเทียเลยครับคือสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
นี่สูตรสูตรเก่านะครับเด้ออันนี้สูตรใหม่ครับสูตรใหม่เด่นมากครับ
ครับพ่อ
ห้าหกเก้าครับ
ห้าหกเก้า
นำเชียร์พารวย ชนกันสองตัวคือหากับเก้าเนาะ
ครับพ่อ
ดึงเด่นออกมาเลยครับหากับเก้าครับ
เด่นมากห้ากับเก้า
ครับจัดชุดเลยครับเก้าชุดครับผม
ครับพ่อ
มีสี่ห้าสี่หกสี่เก้า
สี่ห้าสี่หก สี่เก้า
ห้าห้าห้าหกห้าเก้า
ห้าห้าห้าหกห้าเก้า
เก้าห้าเก้าหกเก้าเก้า
เก้าห้าเก้าหก เก้าเก้า
นำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้สามชุดครับสี่เก้าห้าเก้าเก้าเก้า
สี่สี่เก้าที่พ่อ
แมนครับ
สี่เก้าห้าเก้าและเก้าเก้า
ครับผมนี่แหละครับเด่นมากคือสามตัวนี่แหละครับสามจุดนี่แหละครับผม
ครับ ครับผม โอ้ ให้ติดเก้าก็ติดหาเนี่ยพ่อนี่เนาะ ห้ากับเก้า
ยังละสิบจุดยังละสิบเออสูตรเด่นนำเชียร์พารวยเนี่ย
ชนนี่ป่ะครับผม
เออสูตรใหม่พ่อก็เฮ็ดขึ้นมาอีก สิบสูตร
ครับ
ปกติแล้วมันชนกันสูตรใหม่นี่ศูนย์สามเจ็ดมันมาทั้งสามตัวเลย
เมียนอยู่พ่อ
มันออกเจ็ดศูนย์สามแม่นบ่
เมียน
พวกนี้มันสิมาอีกบ่
<laughs> สี่ห้าเก้า
ห้าหกเก้า ห้าหกเก้างวดนี้
ห้าหกเก้าที่พ่อ
ครับครับนี่แหละจัดชุดใหญ่นี่แหละงวดวันที่ยี่สิบห้า ก่อย่อหกเจ็ดนี่นำเที่ยวพารวยเอ้ยจุดจุดจุดใหญ่เลยครับผม
ครับพ่อ ครับ นี่แหละครับ เอา ได้ยังกินแรงเนาะพ่อ
กะสิต้มจืดครับเขาอีกแกงจืดมั้งครับผม
อ๋อ
กับข้าวเจ้า
ครับ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆมื้อแลงกับ
ครับผม
ไปอยู่บ่พ่อ
บ่ได้ไปไสเลยครับพายุเข้านี่ได้ยินเสียงฝนบ่เก่ามาเที่ยนี่ <laughs> ฝนตก
โอ้ ทั้งนี้เพิ่นปล่อยๆไหมพ่อ
ครับอันนี้ตกแห้งตก คอยตกหนักมาเรื่อยๆครับ
น้ำ น้ำขึ้นบ่พ่อ
ขึ้นครับขึ้นทุกคลองเลยบ่ว่าคลองน้อยคลองใหญ่ใส่ใส่ด่างหาปะหากุ้งหาซิ่วบ่ได้เลยครับช่วงนี้ครับผม
อ๋อช่วงนี้เบรกก่อนนะพ่อ ทั้งมันน้ำหลายทั้ง
แม่นพ่อว่างพ่อเลยคิดสูตรใหม่ขึ้นมาเล่าพัฒนาครับผม
อ๋อ ครับพ่อ ได้มานี่นะครับพี่น้องสี่ห้าเก้ากับห้าหกเก้า ประกบกันเอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนพ่อไพบูลย์ส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม
ครับอยู่ดีมีแห้งพ่อ
ให้เชื่อเชื่อพระรวยอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมเป็นแนวทางลาวพัฒนาของพ่อไพบูลย์ครับ สูตรใหม่ครับพี่น้องเนาะสูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ก็ถือว่าเป็นสูตรผสมแล้วครับผมผสมกับสูตรเก่าครับระหว่าง เลขติดบนล่างของพ่อครับผมกับสูตรใหม่ผสมกันครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับ สำหรับงวดวันที่ยี่สิบห้ากันยายนหกสิบเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ เด่นสูตรที่หนึ่งครับผม สี่ห้าเก้าครับพี่น้องสี่ห้าเก้า เด่นสูตรที่สองห้าหกเก้าครับ เด่นมากห้ากับเก้าหรือว่าชนเด่นครับผมชนเด่นห้ากับเก้า วันนี้ก็มาที่ชุดประกบครับพ่อกับ ประกบให้ชุดเต็มได้ได้ครับพี่น้องชุดเต็มเก้าคู่ครับผมชุดเต็มเก้าคู่ ก็จะมี สี่ห้าสี่หก สี่เก้า ห้าห้าห้าหกห้าเก้า เก้าห้าเก้าหกและเก้าเก้าครับผมครับ เก้าคู่ครับพี่น้องเนาะ เน้น สามคู่ครับผมมี เน้นสี่เก้าห้าเก้าแล้วก็เก้าเก้าครับผมครับ เน้นที่ว่าเลข ติดหากับเก้าเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นตัวเด่นหรือว่าเป็นตัวชนครับ นี่แหละครับแนวทาง ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับผมเลขติดบนล่างเขาครับพี่น้องเนาะถึงหก อ่าถึงเจ็ดถึงศูนย์ครับผม ครับพอกับบอกในคลิปเด้อครับผมที่เป็น อ่าทดลองเบิ่งสูตรใหม่ครับผมครับว่างหันก็มี ศูนย์สามเจ็ดครับผม ประกบคู่กัน กอดข้อกันมากก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะ ครับในงวดนี้ก็คือสี่ห้าเก้ากับห้าหกเก้าเนี่ยครับผม จะเป็นตะกอดข้อกันมากว่าครับพี่น้องแต่ว่าพอกับ จับประกบคู่ให้พี่น้องจี้เบิ้งครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบห้ากันยายนหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ